ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบังสกุลจีวร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
และบูชาคุณบิดามารดา
และบูชาคุณบิดามารดา
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบังสกุลจีวร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อยังมาซึ่งประโยชน์
เพื่อยังมาซึ่งประโยชน์
ความสุข
ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ความสำเร็จ
ความสำเร็จ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ กราบสามหน
กราบ
ผ้าบางสกุลจีวรและปัจจัยทั้งหลายที่ลูกหลานถวายหลวงปู่รับแล้วนะลูกยกให้เป็นสมบัติของพระศาสนาและพระสงฆ์เพื่อใช้ในกิจกรรมตามสมณะสารูปขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา
กราบ กราบ
ปัจจัยลาภที่ลูกหลานถวายหลวงปู่รับแล้วขอแบ่งส่วนหนึ่งไว้ เดี๋ยวไปใส่ซองไปซื้อ ยารักษาโรคซื้อขนมนมเนยไปแจกเด็ก ที่จะไปในวันจันทร์หน้าที่จะถึงนี่ที่ แม่ฮ่องสอนอำเภอแม่เสรียงกับอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ประมาณ 3-4 แห่งขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา
สาธุ
เห็นเขาแจ้งมาว่า ประมาณ 1,500 ครอบครัว รวมทั้งเด็กๆด้วย
ค่ะขณะนี้นะคะองค์ครูบาอาจารย์กำลังจะชักผ้าบังสุกุลค่ะ ขอให้ทุกท่านตั้งจิต อนุโมทนาตามด้วยนะคะ
ถึงการที่เราจะต้องจบลาจาก ต่างฝ่ายต่างไปทำภารกรรมอันจะพึงมีของตนของตนตามเหตุตามปัจจัย ถ้าจะให้ถามความรู้สึกของหลวงปู่ก็ต้องบอกตรงๆว่ายังรู้สึกว่า พวกเรายังเรียนรู้น้อยไป แล้วก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังทำหน้าที่ของครูที่ดีได้ไม่ดีเท่าที่ควร คือยังไม่ได้ให้คำสอนที่ควรจะต้องสอนในเวลาที่เราเสียมา ดูเหมือนยังไม่คุ้มกับที่เราสละเวลามา ความรู้สึกหลวงปู่ยังคิดว่ายังสอนหรือให้เราน้อยไปกว่าที่เราสละเวลามา ช่วงขณะหนึ่งของชีวิต แล้วก็มีความรู้สึกเสียดายต่อเวลาที่ล่วงเลยไปในบางเวลาที่เราไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ศึกษาไม่ได้รับคำสั่งสอน อาจจะเป็นคนที่งกเวลาก็ได้ แต่อยากจะบอกว่า ผู้บริหารที่ดีเนี่ย นักบริหารที่ดีที่วิเศษที่ยิ่งใหญ่แล้วได้กำไรเสมอเนี่ยไม่ใช่บริหารตัวเลข ไม่ใช่บริหารบุคคล ไม่ใช่บริหารชุมชน ไม่ได้บริหารทรัพยากร แต่มันคือการบริหารเวลากับอารมณ์ ถ้าเมื่อใดที่เราทำให้เวลาที่มีอยู่มีกำไรได้ทุกขณะเสี้ยววินาที และอารมณ์ของเราเป็นสุขได้ทุกนาทีเนี่ยก็ถือว่าเราเป็นผู้บริหารที่ได้กำไร เป็นนักบริหารที่ได้กำไร เรื่องเวลาที่กำไรทุกเสี้ยววินาทีคงไม่ต้องอธิบายแต่อารมณ์ที่เป็นสุขได้ทุกนาทีเนี่ยคงต้องคุยและต้องอธิบายกันมากหน่อยมันมีความหลากหลายที่จะทำให้อารมณ์ของเราเป็นสุข ที่เรียกว่าสุขเวทนาปรากฏอยู่ในขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่ง อย่างที่เคยบอกไปว่าชีวิตเราเนี่ยมีอายุยาวแค่ขณะจิตหนึ่งเท่านั้น วันนี้เราอายุ20ก็มีขณะจิตหนึ่ง คืออายุ20เลยจากขณะจิตหนึ่งนั้นไปก็เป็น20กว่าๆไปแล้ว20จริงๆก็ไม่มีตัวตนที่แท้จริงมันแค่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ถ้าทำความเข้าใจอย่างนี้เราก็จะรู้ว่าเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเนี่ยมันยังไม่คุ้มกับการลงทุนนักสักเท่าไหร่ ยังไม่ได้มากกว่าที่เราเสียไปเพราะเราเสียอะไรไปก็คือเสียสละ ช่วงเวลาของชีวิตไปกับสิ่งที่ได้มามันไม่คุ้มกันอะไร ถ้าคิดอย่างนี้เป็นบ้างเนี่ยเราจะกลายเป็นคนที่ มีความขวนขวายได้มากขึ้น มีวิริเยทุกขมัจเจติคือบุคคลร่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรได้เยอะขึ้น มีอัปปมาทธรรมก็คือความไม่ประมาทได้มากขึ้น เราจะไม่มัวเมาในลาภในวัยในยศในเกียรติในชื่อในเสียงในสรรเสริญ เหมือนกับวันนั้นที่มีท่านนายกอบต.เขาเอาใบประกาศนียบัตรมาถวายหลวงปู่ มีคนเขาถามว่าทำไมหลวงปู่ไม่ประกาศให้ชาวบ้านเขาร่วมอนุโมทนาแสดงความดีใจ หลวงปู่ลงไปที่แพแล้วก็บอกกับเขาว่ากูทำบุญอยากได้บุญไม่ใช่อยากได้ใบประกาศ ถ้ามันเอาใบประกาศมาแล้วกูยินดียอมรับก็แสดงว่าบุญกูก็หดไปด้วยแล้วใบประกาศมันราคาไม่กี่ตังค์กูลงทุนเป็นแสน มันไม่คุ้มกันเพราะฉะนั้นมึงอยากเอามาให้กูก็เอาให้ก็วางไว้ไม่ต้องประกาศอะไรมากมาย แล้วชีวิตกูก็ไม่ได้พึ่งใบประกาศ กูอยู่ได้เพราะกูพึ่งบุญ ถูกป่ะ มีใบประกาศสัก500ใบมาทำอะไร กินก็ไม่ได้เป็นภาระ มีบุญ500เล่มเกวียน500ครั้งโอ้ยอยู่ที่ไหนก็สุขสบาย งั้นกูอยากได้บุญมากกว่าอยากได้ใบประกาศถ้าคิดเป็นอย่างนี้ได้บ้างนะ มันจะลดงวงลดงาลดหางลดก้างลดเกล็ดลดขนลงไปได้เยอะไอ้ตัวกูมันจะค่อยๆบรรเทาเบาบางลงไป เราจะกลายเป็นคนที่อยู่กับใครได้อย่างเนียนละเมียดละไม ละเอียดอ่อน เราจะไม่รู้สึกที่เราจะมีความคิดแตกต่างจากสิ่งที่เราเข้าไปสู่ที่ใดๆ เหมือนอย่างสิ่งที่หลวงปู่คิดตอนที่พวกเรากล่าวคำถวายพระป่าว่า คือนึกย้อนไปถึงพระอรหันต์ในอดีต พระอริยเจ้าในยุคโบราณเนี่ยเขาไม่มีชาติ ไม่มีชาติเขาเรียกว่าผู้สิ้นชาติ คนที่เป็นอรหันต์นี่ไม่มีชาติเขาเรียกว่าเป็นผู้สิ้นชาติไม่มีชาติไทยไม่มีชาติเขมรไม่มีชาติลาวไม่มีชาติกูแต่ทุกคนเป็นสัตว์ผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย นั่นแหละคืออรหันต์ที่แท้จริง จำไว้ว่าอรหันต์ที่แท้จริงเขาไม่มีชาติ ชาติภพด้วย ชาติในปัจจุบันด้วยชาติชรามรณะพยาธิด้วยเขาจึงมีคำตำหนิจากพวกนิครนนาถบุตรว่าไอ้พวกสิ้นชาติ ท่านผู้โดนรับการตำหนิก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าท่านพูดถูกแล้วเราเป็นผู้สิ้นชาติเกิดแก่เจ็บและตายอย่างนี้เป็นต้น นั่นคืออรหันต์ที่แท้จริง คนพระศาสดาทรงถามพระมหากัจจายนะที่จะไปแสดงธรรมณเมืองอารวี ในยุคนั้นก็เป็นคนโหดร้าย มี การฆ่าฟันมนุษย์ กินเนื้อมนุษย์และทำร้ายมนุษย์ ท่านมาพระมหากัจจายนะ ท่านไปแล้วจะโดนทุบตีท่านจะว่าอย่างไรหม่อมฉันก็จะคิดว่าหม่อมฉันคงทำอะไรไม่ถูกเขาถึงทุบตี แล้วถ้าเขาด่าประจานท่านนะท่านจะว่าอย่างไงหม่อมฉันก็จะมีความรู้สึกว่าถ้าเขาเกลียดเขาคงไม่ด่า แล้วถ้าเขาฆ่าท่านล่ะจะว่ายังไงหม่อมฉันก็จะคิดว่าชาติของข้าพเจ้าหรือชาติของหม่อมฉันได้สิ้นสุดแล้ว คือไม่รู้สึกว่าตัวกูมีไง ไม่รู้สึกว่าตัวกูเป็นใหญ่ไม่รู้สึกว่าตัวกูมีอะไรมากมายที่จะให้ใครมาฆ่าก็เป็นผู้เห็นโลกโดยความว่างเปล่า นั่นคือพระอรหันต์ เราอย่างนี้ก็เพื่อให้เราได้วิเคราะห์ในการสังเกตในการกระทำรวมทั้งรักษาจิตของพระอริยเจ้าเบื้องต้นได้คือการมองโลกให้เป็นของว่าง มองโลกให้เป็นของเปล่าได้แม้หลวงปู่จะไม่ปฏิญาณตนว่าเป็นสาวกภูมิผู้ซื่อตรงหรือผู้ดีงาม แต่มหาปณิธาน4ประการที่หลวงปู่ปฏิญาณไว้ในใจและในไขกระดูกเสมอๆก็คือว่าธรรมอันใดที่พระศาสดาทรงแสดงแล้วเราจะรู้ให้ได้ทั่วถึงธรรมนั้นๆทุกข์อันใดที่มนุษย์ทั้งหลายมีแล้วเราจะเข้าใจถึงความทุกข์อันนั้นและหาวิธีปลดเปลื้องทุกข์นั้นให้ได้ ความรู้ใดๆที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระโพธิสัตว์ และพระอริยเจ้าทั้งหลายที่รู้แล้ว ได้แสดงไว้ดีแล้วเราจะต้องเรียนให้จบในความรู้นั้นและทำให้คนอื่นรู้ตามธรรมนั้นให้ได้ด้วยอย่างซื่อตรงอย่างนี้เป็นต้น ชีวิตเราเป็นเครื่องรองบาตร ของมนุษย์สัตว์เทวดามารและพรหมทั้งหลายนี่คือมหาปณิธานของพระโพธิสัตว์ ที่ท่านมีเอาไว้ในจิตวิญญาณ เพราะงั้นหลวงปู่ซื่อตรงต่อสิ่งที่มีอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดว่าพระอรหันต์จะมีคุณธรรม ที่ด้อยกว่านี้พระอรหันต์แต่ละองค์ท่านมีคุณธรรมดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องทำความเข้าใจในเบื้องต้นในการดำเนินชีวิตของเราว่า เราจะดำเนินชีวิตของเราให้เป็นไปในวิถีแห่งโพธิญาณโพธิธรรมโพธิจิตหรือพุทธภูมิสาวกภูมิ แล้ววิถีชีวิตเราเมื่อชัดแจ้งอย่างนี้แล้ว การเดินไปสู่เป้าหมายมันก็เป็นที่มาแห่งการต้องพยายามขวนขวาย เป็นที่มาแห่งการพยายามที่จะแสวงหาความรู้ให้เหมาะสม สำหรับหลวงปู่แล้วเนี่ยต้องบอกว่า ความหมายของคำว่าครูเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าแค่ไม่ใช่มีเพียงแค่ว่าสอนแล้วฟังแล้วทำแต่มันรวมไปถึงการทำตัวเป็นผู้นำทางวิญญาณที่เรียกว่าทำดีให้เขาดูและเป็นครูให้เขาเห็น มันรวมไปถึงกระบวนการทำพูดคิด ทุกชีวิตและทุกชนิดที่เรามี นั่นคือรากฐานและรากเหง้าอันมั่นคง ที่จะประกาศสัจธรรมในอนาคตรวมทั้งเป็นการสร้างเครือข่าย ชุมชน ปวงชนมหาชนและผู้คนที่ยอมรับในการทำพูดคิดของเราได้ด้วยเพราะพวกเขาเหล่านี้จะต้องกลายเป็นภพภูมิชาติต่อไปที่จะเป็นสาวกแห่งเรา งั้นความซื่อตรงต่อคำสอนความจริงจังต่อคำสอน ความเชื่อมั่นในคำสอนและสิ่งที่ตัวเองกระทำต้องเป็นดั่งคำสอนให้ได้ ทำก็ต้องเป็นคำสอนได้สอนก็คือคำสอนที่ซื่อตรง คิดก็ต้องเป็นคำสอนได้พูดก็ยิ่งเป็นเครื่องชี้นำนำมาเป็นเครื่องมือการสอนได้ งั้นชีวิตพระโพธิสัตว์คือชีวิตของครูเบื้องต้นอยู่แล้ว ถ้าไม่สามารถก็จะกลายเป็นปัจเจกชนก็คือหาทางหลุดพ้นด้วยตัวเอง ไม่ได้คิดช่วยใครให้หลุดพ้น แต่วิถีชีวิตหลวงปู่ไม่ใช่อย่างนั้น เมื่อเป็นอย่างนี้ก็เลยต้องบอกลูกหลานว่า ช่วงเวลาที่เรามาอยู่ที่นี่ รู้สึกเสียดาย เสียดายที่เราไม่สามารถจะสอนในสิ่งที่ตั้งใจจะสอนไว้ให้จบหมดสิ้นและเสียดายที่เราไม่สามารถจะเรียนรู้หรือว่าลงทุนลงแรงเสียเวลามาหลายวันมันน่าจะรู้อะไรได้มากไปกว่านี้ แล้วก็รู้สึกเสียดาย